สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Navigaton Channel นะครับ วันนี้เรา พามาเที่ยวจังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะน้องเบล
ตลาดร้อยเสาอยู่ที่ตำบลบ้านเพค่ะ
ตลาดร้อยเสา เป็นตลาดเปิดใหม่นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ตามพวกเรามาเลยครับ
เอาฝั่งไหนก่อนดีพี่ไหม
เนี่ยเรื่อยๆ นี่เป็นอาหารทะเลนะครับ
200พอพี่เลือกเลย เนี่ย350
350
ครึ่งโลลองจับดูก่อนก็ได้นะ อันนี้เอาของแท้ ครึ่งโลค่ะ ตัวนี้หมึกไข่เอา 400พอ
ปลาหมึก
นี่ก็400หมึกหนัง
นี่โลนึงเหรอครับ
ครึ่งโลหมดเลยพี่ ถุงละครึ่งโลหมดเลย ข้างในก็มีหลายอย่างนะหมึกหยองหมึกกรอบเดี๋ยวลดราคาให้เลย
เดี๋ยวขอเดินดูหน่อยนะ
ส่วนใหญ่เป็นพวกอาหารแปรรูปนะพ่อนะ
เป็นอาหารแปรรูปนะครับนี่ เด็ดมาก
ทุเรียนทอด
ทุเรียนเขาเรียกอะไรนะทุเรียนอบทุเรียนทอด
ทุเรียนทอดนี่พ่อเคยกินลูกอมนี้ไหมตอนเด็กหนูโคตรชอบเลยอ่ะนี่
ค่ะ 80 บาทจ้า
อ๋อท็อฟฟี่ท็อฟฟี่
โคตรชอบเลยลูกอมนี้ตอนเด็กอ่ะ
ชิมจ้ะชิมได้ ครึ่งโล100นะ
งานไม่เป็นกับผู้ชาย
ครึ่งโล 100 จ้าพี่เอา50
อันนี้คือทุเรียนใช่ปะ
บาทก็ได้ถุงเล็ก 50 บาท
โอ้เก้รีบเดินมาเสนอหน้าเลยอะ
ชิมได้ทุกอย่างค่ะ
มันคืออะไรทุเรียน หรือถั่วเมื่อกี้
มีสามอย่างค่ะพี่เอารวมก็ได้ค่ะ
อันนี้ถั่ว อันนี้ถั่ว
ค่ะมีสามอย่างเอารวมก็ได้ครึ่งโล100จ้า
อืม อืม
ไม่เอา
อร่อยนะ
เหรอ
พี่เอาครึ่งโลไหมครึ่งโล 100ชิมได้ทุกอย่างค่ะนี่80
ชิมเลย
บาทจ้ะ2 ถุง 150
มันได้อารมณ์แบบ ของโบราณ
ใช่อร่อย แบบนี้เลยอะ
ลูกอมโบราณ
แบบนี้เลยตอนกินแต่ตอนเด็กๆอะ
ใช่
เนาะ กินก็หยุดไม่อยู่อีกแล้วเนี่ย
ใช่
มีถุงหมดถุงอะ
หยุดยาก
เฮ้ยจริงๆมันมีน้ำปลาอันนี้ด้วยนะที่ชอบเอาไปทำน้ำจิ้มอะ น้ำปลาที่ซื้อที่ท็อปอะที่นี่มันคือแบบเหมือนต้นตำรับของมันอะ ที่ระยองอะ
ซื้อดิหาซื้อดิ
เนี่ยกำลังดูอยู่
เนี่ย
ใช่ใช่เอออย่างนี้แหละ
ใช่ไหม
มันจะขายเป็นกล่องนั่นไงขวดแบบนั้น หอยเป๋าฮื้อ
ทำไมมันมีน้ำมัน น้ำมันของทุเรียนใช่ไหม
ทุเรียนทอดเยอะมากเลยค่ะ
เดินชิมอย่างเดียวก็อิ่มแล้วเนี่ย
โอ้นี่10 บาทเองเหรอทำไมถูกอ่ะ
อืมโมบาย
คนละครึ่งด้วยอ่ะ
10 บาท
10 บาทเองอ่ะ โอ้ถูกอ่ะ
แบบนี้ที่โรงเรียนก็มีขายใช่เป็นปลาทูทอด
ปลาทูทอด
ขายเสื้อผ้าแล้วโซนเสื้อผ้า
เดี๋ยวเดินอ้อมไปทางนู้นก็ได้
ส่วนมากเป็นอาหารทะเลแห้งนะ
อาหารแปรรูปกุ้งแห้ง
อืม
ปลาหมึกแห้งทุเรียนทอดเนาะ
อืม
นี่มีทุเรียนกวนด้วย
เจอแหล่งแล้ว
อะไรเนี่ย
ของแท้ อันแบบเดียวที่เราซื้อกินเลย
<laughs> นี่ไงน้ำปลาตกขวดละ30 2 ขวด60เราซื้อที่นู่นประมาณขวดละ37 บาท
อืม
อันนี้ก็ถูกแครกเกอร์จิ๋ว
อันนี้ชอบ
มันคืออะไรอ่ะหนูไม่เคยกินเลย
300อ่ะ
มีหลายรสครับมีทุเรียน
ทุเรียน
เขียวมาก
เปลือกอันนี้กล้วยเหรอ
เป็นลูกอมโบราณ หนูไม่เคยกินเลยเนี่ย
เหรอ
แล้ววันนี้จะมีขนม
ขนม เอา
ขนมอัดรสทุเรียน
เอาทุเรียนสองแล้วกันอ่ะ
กระเป๋า
ขอตั้งค์หน่อยนะ
เออลืมเอาของที่บ้านมาด้วย
ฝากไหมครับ80 บาทก่อน
มีแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณมากพี่
ไหนได้อะไรมาขนมอัดเหรอขนมอัดรสทุเรียน
อืม
ไม่เคยกินเลยอะต้องไปชิมซะหน่อย
ชิมไหมชิมเลยไหม
เอาเลยก็ได้นะ หนูขอเอารสกล้วยนะ ก็เลยกล้วยกล้วยกล้วย อ๋อมันเป็นซองเล็กๆอย่างนี้นะ
อืม
ไม่เคยกินหรืออาจจะเคยกินก็ได้แต่ว่าไม่รู้จักชื่อมัน
ช่วยแกะรสทุเรียนแล้วกัน น่าจะเคยกินนะ
ไม่ออก
น้ำตาล น้ำตาลอะไร
หอมอ่ะกลิ่นมันคุ้นๆเหมือนเคยกินเลย
อืม ฟังกี้ชิมป่ะ ชิมป่ะ
มันเหมือนคล้ายๆทองม้วนเลยอ่ะ
คล้ายๆใช่
อืม
อันนี้ทุเรียน
เหมือนทองม้วนอร่อยหอมเลย
อร่อยด้วยเนี่ย
เนาะ ยังไงดิ
มาถามคนชอบ
อืม
กรอบขนมกินเล่นนะครับ อร่อย
อะไรอ่ะ
ในตลาดบ้านเพก็เป็นแบบนี้นะ
อืม
เพียงแต่ตรงนี้เขาทำให้มันเดินง่าย
ทุเรียน ทอดทุเรียนกวน
เดี๋ยวเราไปเดินตลาดบ้านเพกันต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดบ้านเพแล้วนะครับ ดูที่ราคาของจะต่างจาก ตลาด100 เสาหรือเปล่านะครับ
นี่น้ำปลานี้อุ้ยใช้คนละครึ่งได้ด้วยอ่ะ อันนี้65
แต่ใช้คนละครึ่งได้ คงไม่65ทุกร้านมั้ง
ลองดูลองดู
ได้จ้าครึ่งเดียวได้ค่ะครึ่ง
ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยนะครับ วันนี้ทีมงานเราจะเยอะนิดนึงครับ
เยอะเยอะ
ไปเอาอีกเอาไหม
ไปข้ามป่ะ
หมึกไข่ย่างอ๋อนี่ไม้เท่าไหร่อะครับอ๋อไม้ละ30พวกนี้ครับ
อันนี้ไม้ละ10
ไม้ละ10
หวาน20
อืม
ปูชิมได้ปูอ่ะชิมเลย
ครับครับ
มีน้ำจิ้มไปเต็มลองชิมได้ ได้ทั้งตัวแหละ
อืมน่ากินน่ากิน ร้านป้าอุนะครับ ร้านป้าอุ
ร้านเก่าแก่เนี่ยขายมา3 ปี ปีแล้ว
ก๋วยจั๊บที่ว่าร้านนี้เปล่าวะ
มันชื่อก๋วยจั๊บป้าน้อย
เนี่ยร้านนี้แน่เลย
ป้าสั่งนี่ไงถูกร้านนี้แหละ
ป้าสัง อ๋อ อ๋อถึงแล้วนะครับร้านป้าสัง เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรครับคุณป้า อ๋อก๋วยเตี๋ยวรวมมิตรทะเล
หิวน้ำมากเลย
นี่น่าจะเป็นแห้งใช่ไหมครับ อ๋อโฟยำ โอ้โหเครื่องเยอะๆเครื่องเต็ม
ช่อง 7
ๆเครื่องแน่นมาก
มีเหลือง ใช่เย็นตาโฟ
อ่ะ
นี่นะจ๊ะมาแล้วจ้ะ อะไรนะเส้นใหญ่ เย็นตาโฟต้มยำทะเล นี่ อันนี้กุ้งทอด ปลาหมึก กุ้งนี่เดี๋ยวให้ดูปริมาณที่แท้จริง ก็เยอะอยู่นะนี่
อือฮึ
เยอะด้วย
แล้วอีกชามหนึ่งเป็น แห้งนะครับบะหมี่แห้ง เครื่องน่ากินมาก พอมีของทะเลเข้ามาแล้วแบบมันน่ากิน มีมะนาวให้มาด้วยนะ อันนึงเป็นเหมือนกัน
เหมือนกัน
เย็นตาโฟ เครื่องเต็ม
ชิมนะขอชิมก่อนนะชิมแบบไม่ปรุงอ่ะนะ
ชิมสิ
อร่อย แต่ชอบกินเปรี้ยว หนูชอบกินเปรี้ยว ใส่มะนาว ใส่น้ำส้มก็ได้ยังไม่เข็ด
ยังไม่เข็ดท้องเสียยังไม่เข็ด
ไม่เป็นไรสะอาดน้ำใสได้อยู่
อือหือ อร่อยอร่อย มาทะเลทั้งทีก็ต้อง ก๋วยเตี๋ยวทะเลนะครับ ลักษณะก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำแหละ เขาก็ใส่พวกปลาหมึกกุ้งเข้าไป มีกุ้งทอดเป็นแพด้วย ถือว่าเด็ดนะครับใครมาตลาดบ้านเพ น่าจะต้องห้ามพลาด เดี๋ยวกินร้านนี้หมดเดี๋ยวเราไปต่อร้านอื่นกันนะครับ
ไอติมไข่เค็มหมูหยอง
ไอติมไข่เค็มหมูหยอง
มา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  นี่ไงมีของเยอะเลยนี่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  เข้าไปรอข้างในก่อน กินในนี้นะมันร้อนเออ
เหรอ มา
เอาพอกี้เข้าไปรอข้างในก่อน เดี๋ยวค่อยมาถ่ายตอนทำ
ร้านแนวมาก
อืม
ร้านสวยมาก
ชาไทย ชาเขียว สตรอเบอรี่ กาแฟ
เอารสอะไร ถ้วยหนึ่งมันกี่ลูกคะจะได้คน
สามลูก
สามลูก เอากะทิกับชาไทยของหนู เออ
อืม
มันมีหลายรสแหละ ช็อกโกแลตชาเขียว
เอาชาไทยละ
เอาชาไทยปนกับกะทิ
อืม
ค่ะทั้งสองเลยไหม
อืม
ค่ะ
จุ่มน้ำร้อนไอ้น้ำแก้วอะ
อันนี้ไข่อะไรครับ
ทำไข่แข็ง
เอออยากกินเอาไข่แข็งดีกว่าหนูเอาไข่แข็ง
อ๋อทำไข่แข็ง อ๋อมันต้องใส่ลงไปในนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วมันจะ
ได้
อ๋อนี่วิธีทำไข่แข็งเป็นอย่างนี้นี่เอง
ตักนี้ ตักข้างบน
อืม
อ๋อให้ไข่มันละลายอย่างนี้ไข่นี่ลวกมาแล้วใช่ไหมครับ
เอาไข่แข็งไข่แข็ง
ไม่ไข่ดิบเลย
ไข่สดนี่แหละ
อ๋อไข่ดิบเลย
พอ มันโดนความเย็นจะแข็ง
อ๋อ
หนูเอาไข่แข็ง
เป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> เราได้สั่งปะ
ก็อันนั้นอันนั้นนั่นแหละ
ไข่เค็มอร่อยกว่า
อ๋อไข่เค็มอร่อยกว่า
อร่อยกว่า อันนี้ว่าเค็มไม่ได้หรอก
<laughs> อ๋อ นี่ขายมากี่ปีแล้วครับเฮีย
10 ปีแล้วครับ
โอ
ไอ้ติมเนี่ย
10 ปีแล้ว
สังขยาอร่อยมากเลยนะสังขยา20 กว่าปีแล้ว
ผมน้องฝากอะไรพี่อ่ะ
สูตรเพียบเลย
ไอติมไข่เค็มหมูหยอง อันนี้เอารสกะทิกับรสชาไทยมา
อือฮึ
มีหมูหยองแล้วก็ไข่เค็มเดี๋ยวลองชิมดู ลองชิมไอติมก่อน
เขตพ่อกรมหลวง
กะทิอร่อย
เขตหลวงศักดิ์อ่ะ หลวงสังกรอ่ะ
ดูเหมือนจะไม่เข้ากันนะ
อืม
แต่มันกินด้วยกันแล้วเออมันก็โอเค
อืม
ผมอยู่พนิชการโรงเรียนพนิชการนครตรงทำเนียบรัฐบาลที่ตีกันอ่ะ
ลองชิมสิ
อันนี้ชาไทย
พนิชการนครแล้วก็มีถนนแล้วมีคลองแล้วเป็นถนนแล้วก็
อืม เหมือนหมูหยองมันมีเค็มๆอ่ะแล้วพอมันกินด้วยกันแล้วมัน เข้า
อืม
เป็นแบบโบราณเลยเป็นวังเก่าของท่าน เป็นวัง
ครั้งแรกอะนะไม่เคยกินเลยไอติมไข่เค็ม
อืม
ได้
ครับหลังจากที่ได้ชิมไอศครีมไข่เค็มหมูหยอง ไปแล้วนะฮะถือว่าเป็น ร้านเด็ดของตลาดบ้านเพเลยก็ว่าได้นะฮะ ใครมาก็ มาเช็คอิน ร้านนี้ประจำนะฮะ ต่อไปก็เป็นร้านขายอาหารทะเลนะฮะซึ่งบางท่าน มาตลาดบ้านเพก็มาเพื่อที่จะมาซื้อ อาหารทะเลไปปิ้งย่างกันในช่วงเย็นนะฮะเราก็เช่นเดียวกันนะฮะ วันนี้มาเจอหอยหวานตัวใหญ่ๆนะครับ ไซส์ใหญ่นะฮะ140ใหญ่เข้าไปอีกคือจัมโบ้นะฮะกิโลละ180 บาทนะฮะ ปลากระพงขาว180นะฮะ ปลาหมึกนี่ไซส์ big big ใหญ่ๆ มากมายนะฮะแล้วก็ค่อนข้างสดนะฮะ วันนี้ผม น่าจะจัดหอยหวานนะครับ น่าจะจัดหอยหวานไปปิ้งย่างตอนเย็นๆนะฮะเพราะที่เราพักนี่มีที่ปิ้งย่างนะฮะ ดูนะฮะตัวใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่มากกิโลละ140นะฮะ ผมจัดไป4กิโลนะฮะ ผมจัดไป4กิโล นะฮะเดี๋ยวผมจะจับขึ้นมาเทียบกับฝ่ามือให้ดูนะครับ เป็นไงฮะ โอ้โหเต็มมือเลยนะฮะไซส์จัมโบ้นะฮะนี่ไซส์จัมโบ้นะฮะ ต่อไปก็ไม่มีอะไรนะฮะพอซื้อหอยหวานเสร็จเราก็ กลับที่พัก ไป ปิ้งย่างเล่นน้ำทะเลกันช่วงเย็นนะฮะ เราพักที่หาดแม่ลำพึงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ครั้งหน้าๆนะฮะจะมีคลิปท่องเที่ยวหรือว่า ไปชมไปชิมที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆมาฝากกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ